สองมือเคยอุ้มมัดก้าแล้วให้แล้วนามาอุ้มแทนตาเลย อุ้มแทนขายลอตเตอรี่เราไปทุกที่จนทุกคนคุ้นเคย มาแล้วผู้สาวเมืองเลยถ้ามื้อนี้เคยกระพ้อกันเทื่อนึง วันที่หนึ่งขอให้มีโชควันที่สิบหกขอให้ถูกหวย
เดินหน้าต่อครับเดินหน้าต่อครับขอบคุณมากสู้ๆนะครับครับขอบคุณครับ
ในความลอตเตอรี่ทุก ถ้าเต็มที่กันได้เงินรถยนต์
ขอบคุณทุกกำลังใจครับ
เข้าใจมีโชคทุก
นี้ทั่วประเทศนะครับ ใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรมแต่พวกเราวันนี้นะครับเราก็มาแสดงความเจตจำนงให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้ถึงเข้าถึงในฐานะที่ท่านเป็น นะครับวันนี้นะครับพวกเราใกล้ถึงที่หมายแล้วนะครับวันนี้เรามายื่นหนังสือนะครับเพื่อเรียกร้องให้ระงับยับยั้งในการใช้กฎหมายสำหรับคนเดินขายผู้ค้าสลากนะครับที่เดินขายทั่วประเทศเนื่องจากพวกเรานะครับเป็นคนที่กลุ่มที่ไม่มีโควต้าพอไม่มีโควต้าเราก็ต้องไปซื้อจากกลุ่มทุนกลุ่มยี่ปัวในราคาเก้าสิบร้อยบาทนะครับเพื่ออะไรครับเพื่อให้ เราเนี่ยได้มีอาชีพเพราะนี่คือเป็นอาชีพหลักของพวกเราเช่นเดียวกันนะครับที่ท่านทำเป็นห้องแอร์ที่คืออาชีพหลักของพวกท่านแต่ว่าวันนี้อาชีพพวกเราก็คือเป็นคนกลุ่มชนชั้นล่างนะครับที่ เอาพูดง่ายๆว่าไม่มีที่ทำกินไม่มีนาถ้ามีนาก็ต้องรอฟ้าฝนวันนี้เราทำอาชีพตรงนี้มาสามสิบปีสี่สิบปีนะครับเราหวังว่านะครับตรงนี้ไปให้ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติได้บรรเทาความเดือดร้อนให้ พวกเราอย่างน้อยพวกเราเนี่ยยังไม่มีโควต้าแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็จะต่อสู้จนกว่าจะได้รับโควต้าสิ่งเหล่านี้นะครับที่เรามันเกิดขึ้นเพราะว่าการจัดสรรโควต้านะครับที่ไม่เป็นธรรมกลุ่มผู้ค้าตัวจริงไม่ได้รับการเหลียวแลเพราะว่าเขาใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นตัวกำหนดว่าใครจะได้หรือไม่ได้โควต้าวันนี้คนที่เดินอยู่ที่เสื้อเสื้อสีชมพูนี้คือคนกลุ่มที่ตกหล่นนะครับเพราะเขาไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเขาถึงไม่ได้โควต้าเพราะเขาเป็นผู้ค้าตัวจริงที่มีเงินหมุนเวียนมากกว่าหนึ่งแสนบาทต่อปีนะครับพอเราตกหล่น เราก็ยื่นเจตจำนงให้เราสำรวจสำรวจพวกเราได้ไหมว่าเราเป็นผู้ค้าตัวจริงก็สำรวจไปได้นะครับพวกเรารอมาเป็นปีนะครับนี่จะเข้าสามปีแล้วนะครับพวกเราต่อสู้ไม่ใช่ว่าเพิ่งสู้เพิ่งมาเมื่อวานนะครับเราต่อสู้บอกเจตจำนงไปแล้วก็ไม่ได้รับการแก้ไขวันนี้นะครับเราเป็นคาราวานของคนจนคาราวานผู้ถูกทอดทิ้งคาราวานคนขายลอตเตอรี่นะครับที่พวกท่านถูกตาหน้าว่าเป็นพ่อค้านาเลือดนะครับเป็นพ่อค้าที่ ขายเกินราคาเป็นพ่อค้าที่ นะครับสมควรได้รับบทลงโทษอะไรต่างๆนานาที่พวกท่านเขียนป้ายติดห้างร้านต่างๆว่าห้ามเข้าคนขายลอตเตอรี่ห้ามเข้านะครับนี่คือพวกเราถูกเหยียบย่ำไม่มีอาชีพไหนหรอกครับที่ ถูกด้อยค่ามากที่สุดก็คืออาชีพผู้ขายลอตเตอรี่แต่อย่าลืมนะครับอาชีพผู้ขายลอตเตอรี่นั้นทำเงินให้กับประเทศนะครับมากกว่าปตท มากกว่าการไฟฟ้าฝ่ายผลิตเป็นรัฐวิสาหกิจเดียวนะครับที่ทำเงินถึง สี่หมื่นห้าหมื่น ล้านบาทต่อปีแต่ว่าคนกลุ่มนี้ถูกทอดทิ้งโดยเจ้าหน้าที่รัฐนะครับที่ออกกฎหมาย หาเงินให้ประเทศแล้วยังไม่พอนะครับเรายังถูกจับอีกต่างหาก มันไม่มีหรอกครับในโลกนี้ นะครับหาเงินจ่ายให้เงินนะครับคนที่มีอำนาจ แต่วันนี้พวกเราถูกทอดทิ้งพวกเราถูกตราหน้าว่าเป็นคนขายเกินราคานะครับขูดเลือดกับชาวบ้านจริงๆแล้วพวกเราไม่มีโควต้าไปซื้อกับกลุ่มนายทุนกลุ่มอาจงอาเจกที่มีนายทุนเป็นกว้านซื้อมานะครับวันนี้อย่าให้รถตัดขบวนนะครับอย่าให้รถตัดขบวนนะครับ พี่หน่อยตามไปสิครับตามไปสิครับ รถไปสิครับ นะครับ นะครับข้างหลังปิดท้ายด้วยนะครับปิดท้ายด้วย นะครับปิดท้ายด้วยนะครับ ปิดท้ายด้วยนะครับ อย่าให้รถคันอื่นตัดขบวนนะครับเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะเกิดอันตรายนะครับ อ่า รถน้ำนะครับปิดปิดปิดท้ายขบวนนิดนึงนะครับ กาดนะครับ โอเคครับนี่ก็คือคาราวานคนจนที่พวกเรามาเรียกร้องหาความยุติธรรมพวกเราต้องการโควต้า เรายืนหยัดนะครับทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น นะครับเพราะพวกเราเรียกร้องไม่ได้รับความเป็นธรรมวันนี้เรามาแสดงเจตจำนงที่ใจกลางเมืองธุรกิจใจกลางเมืองของกรุงเทพนะครับวันนี้เราไม่ได้มาสร้างความเดือดร้อนเราเป็นคนลูกอีสานกินข้าวเหนียวตำแจ่วนะครับมาบอกพี่น้องคนกรุงว่าวันนี้พวกเราถูกเอารัดเอาเปรียบ ที่พวกท่านบอกว่าขายเกินราคาอย่าไปซื้อมันแอปกระเป๋าตังค์รู้ไหมครับว่าแอปกระเป๋าตังค์มีแต่กลุ่มทุนกลุ่มยี่ปั๊วเกณฑ์คนเข้าไปรับ ไม่ต้องเดินขายครับได้เดือนละ เก้าพันหกร้อย บาทโดยไม่ต้องทำอะไรเลยใช้ความได้เปรียบทางการศึกษาศาสตร์ ความได้เปรียบในการเข้าถึงโซเชียลวันนี้พวกเราเป็นกลุ่มคนที่ได้โอกาสที่ไม่มีการศึกษานะครับที่หาเช้ากินค่ำมาเรียกร้องความเป็นธรรมขออาชีพจากรัฐบาลถ้าไม่ได้พวกเราก็จะไม่กลับนี่คือเจตนารมณ์ของพวกเรานะครับ
พวกเราไม่ได้ไม่กลับใช่ไหมคะ
นะครับนี่คือจุดมุ่งหมายของพวกเราที่เราต้องการนะครับแสดงความถึงความรู้สึกของพวกเราว่าเราได้รับอะไรบ้างที่ผ่านมาวันนี้นะครับพวกเราไม่ถูกจับแต่เราก็จ่ายอะไรรู้ไหมครับ จ่ายให้กับเจ้าหน้าที่นะครับค่าสติกเกอร์ตามแผงท่านไปต่างจังหวัดท่านจะเห็นเลยว่ามีรูปแต่ละแผงเนี่ยนะครับแต่ละเดือนไม่ซ้ำกันเพราะอะไรเพราะพวกเรานั้นนะครับถ้าไม่จ่ายก็ถูกจับ ถ้าถูกจับเงินห้าหกพันบาทเท่ากับว่าเงินรายได้ของเราทั้งเดือน นะครับ นะครับสามหมื่นนะครับ วันนี้มาตราสามเก้า ต้องไปจ่ายค่านะครับ ค่าส่วย ให้กับทางเจ้าหน้าที่ถ้าไม่ทำพวกเราถูกจับ นะครับ บางครั้งข้ามเขตก็ไม่ได้ถูกจับเพราะเราไม่มีสติ๊กเกอร์นี่มันหมายถึงอะไรครับ วันนี้พวกเราหาเงินให้กับประเทศนี้สี่หมื่นห้าหมื่นล้านบาท พวกเราไม่ได้เงินเดือนแต่พวกเราถูกจับกุมนะครับถูกย่ำยีนี่คือกฎหมายฉบับนี้พวกเราต่อสู้เพื่อปากท้องนะครับเราไม่ได้เกี่ยวกับการเมืองวันนี้เรามาสะท้อนปัญหาให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติศูนย์บังคับใช้กฎหมายฉบับนี้นะครับมาตราสามสิบเก้านะครับวันนี้แผ่นทองหงทองออนไลน์นะครับแปดสิบบาท ดอทคอม ยังขายอยู่ มันขายแปดสิบบาทมันบวกอีกสามสิบมันบวกอีกยี่สิบสามบาทมันหมายถึงอะไรครับพี่น้องครับมันหมายถึงเพราะว่า มันใช้หลักกฎหมายว่า มีนะครับถูกจับกุมและขายในสถานศึกษาก็ถูกจับกุมนะครับปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทแต่ว่าวันนี้นะครับเราจะ พูดถึงสองข้อนี้และอีกข้อหนึ่งสำคัญที่สุดนะครับวันนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นผู้บังคับบัญชาตำรวจปคบ นะครับ ปกป้องคุ้มครองคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคนะครับวันที่ สิบหก สิบเจ็ด ท่านเข้าไปตรวจยึดตรวจสอบนะครับ ตามคำสั่งท่านนายกนะครับเข้าไปตรวจสอบแก้ไขปัญหาฉลากที่ผมร้องเรียนมานะครับแล้วได้ลอตเตอรี่มาทั้งหมด สิบเอ็ด ล้านใบแต่วันนี้นะครับตัวจริงไม่ได้ส่งเข้าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเพื่อตรวจสอบว่าเป็นโควต้าของใคร วันนี้นะครับเมื่อวานได้รับคำตอบมาบอกว่าไม่สามารถยึดตรวจได้ ผมก็ถามไปว่าแล้วที่ท่านไปตรวจที่กองที่มังกรฟ้า ทำไมทำได้ ตรวจไปสี่ล้านใบ ห้าล้านใบทำไมทำได้ ทำไม ลอตเตอรี่ออนไลน์ทำไมถึงทำไม่ได้มันเพราะอะไรมันมีอะไรปิดหรือครับหรือว่ามันมีสองมาตรฐานมันมีกฎหมายตัวไหนผมอยากจะทราบทำไมไม่ส่งลอตเตอรี่ฉลากตัวจริงไปให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้พวกเราดูแล้วนะครับว่ากฎหมายตัวนี้คือปัญหาบังคับใช้แต่พวกเราบังคับใช้แต่ผู้ค้าฉลาก ตัวจริงที่เดินขายเท่านั้น พวกเรานะครับได้รับต้นทุนมาเก้าสิบห้าบาทจะไปขายแปดสิบบาทเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าวันนี้ นะครับฉลากตัวหนึ่งจำนวนหนึ่งอยู่ที่ข้างทำเนียบไอ้ข้างสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสนามบินน้ำที่คอกงัวที่วังสะพุงกลับไม่ถูกกันเข้าไปตรวจหรือจับกุมแต่แต่ประการใด นะครับตรงนี้แหละครับมันทำให้พวกเราเดือดร้อนไม่มีโควต้ายังไม่พอยังมาถูกจับกุมอีกต้องมาจ่ายส่วยอีกมันต้องมาจ่ายค่าสติกเกอร์อีกตามแต่ละพื้นที่ค้าพื้นที่ก็ไม่ได้ต้องถูกจับกุมมันหมายถึงอะไรวันนี้คนจังหวัดเลยหาเงินภาษีให้เข้ากับรัฐนะครับเป็นลูกจ้างอยู่นอกระบบนะครับปีหนึ่งสี่ห้าหมื่นล้านบาทให้พวกท่านมีเงินเดือนกิน ทุกวันนี้มาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล แต่ว่าวันนี้พวกเราถูกลอยแพถูกเอารัดเอาเปรียบนะครับวันนี้หมายความว่า คนที่อยู่ในการดูแลไม่ว่าเป็นพ่อเฒ่าแม่เฒ่าลูกหลานเด็กเด็กแดงพวกเราก็เดือดร้อนนะครับวันนี้เราก็ออกมาสะท้อนให้พวกท่านได้เห็นแล้วว่าพวกเรานี่คืออาชีพหลัก ไม่ใช่อาชีพรองนะครับนี่คืออาชีพหลักของพวกเรา ทำไมต่อไปต่อไม่ได้เพราะว่าพวกเราไม่มีโควต้า โควต้าเนี่ยมาถูกกำหนดให้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นตัวกำหนดว่าใครจะได้หรือไม่ได้ จากหนึ่งล้านสามหมื่นเหลือเก้าแสนนะครับ เหลือมาตัดเกณฑ์เหลืออยู่สามแสน ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ถือคนที่มีโอกาสเพราะเขามีรายได้ไม่เกินหนึ่งแสน นะครับ ไม่เกินหนึ่งแสน รายได้ต่อปีแต่ว่าลอตเตอรี่นั้นต้องใช้เงิน เจ็ดหมื่น บาทต่อเดือนในการไปเอาลอตเตอรี่ ถามว่าปีหนึ่งเขาไม่มีรายได้มากกว่าหนึ่งแสนเขาจะเอาเงินจากตรงไหนนั่นหมายความว่าเขาก็ต้องเอาเงินจากกลุ่มทุนหรือไม่ก็ขายบัตรท้ายสุดเชื่อไหมครับว่าณปัจจุบัน เขาสรรหามาหรือแรนดัมมา เจ็ดหมื่น รายปัจจุบันนะครับตอนนี้ ลอตเตอรี่ถูกตัดไปแล้ว สามหมื่น ราย นะครับ วันนี้พวกเราเดือดร้อนอย่างหนักนะครับจากการเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายตามพรบมาตราสามสิบเก้านะครับก็คือผู้ใดขายเกินราคาหรือนะครับเสนอขายเกินราคาพวกเราจะถูกจับกุมวันนี้นะครับนี่คือเป็นความเดือดร้อนของพวกเราวันนี้อยากจะสะท้อนปัญหาให้ท่านที่เป็นผู้บังคับใช้กฎหมายเป็นศูนย์กลางในการใช้กฎหมายตรงนี้ท่านมีบริวารและลูกน้องผู้ใต้บังคับบัญชาทั่วประเทศอยากให้ท่านนะครับออกนโยบายชะลอในการบังคับใช้กฎหมายเพราะว่าเราไม่ได้เป็นธรรม นะครับ ครับแต่กฎหมายบางฉบับเดียวกันนะครับห้ามขายใน สถานศึกษาแต่ว่าวันนี้นะครับฉลากตรงนี้ได้ถูกขายในสถานศึกษาเรียบร้อย นะครับแม้กระทั่งผอ.หรือผู้อำนวยการทุกท่านนะครับได้เอาไปขายในตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นขายในกระเป๋าตังค์แต่ว่าวันนี้ที่พวกเราถูกเอารัดเอาเปรียบก็คือจากการที่เดินขายเท่านั้นวันนี้นะครับพวกเรามาสะท้อนปัญหาสองข้อนะครับและข้อที่สองนะครับ ก็คือ เมื่อเจ้าหน้าที่นะครับถูกเข้าไปตรวจยึดนะครับที่บริษัทออนไลน์ลอตเตอรี่ออนไลน์หรือกองฉลากพลัสในวันที่สิบหก สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา สิบเอ็ดล้านใบวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจอยู่ภายใต้สังกัดของท่านก็คือตำรวจปคบนะครับ วันนี้นะครับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลแจ้งผมมาว่าสามารถสแกนได้แค่ แปดหมื่น ใบ แล้วส่งแค่ หลักฐานในระบบของดิจิตอลซึ่งเขาปิด คิว อาร์ Code ไม่สามารถตรวจสอบบันทึกได้ แล้วทีนี้ตำรวจสำนักงานตำรวจปคบ ได้ไปตรวจยึดเก็บไว้แต่ไม่สามารถส่งตัวจริงให้กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมันหมายถึงอะไรมันหมายถึงอะไรมันใช้กฎหมายคนละตัวกับที่เจ้าหน้าที่ไปตรวจยึดที่กองมังกรฟ้า สิ่งเหล่านี้แหละครับพวกผมสงสัยในฐานะที่พวกเราเป็นผู้ค้าเพราะว่าถ้ามีการตรวจมากขึ้นนะครับลอตเตอรี่ติดเหลืองมากขึ้นมันก็ไม่มีเหตุผล หรือไม่มีเหตุผลอะไรที่จะเอาพวกเราเข้าไปสู่ในกระบวนการนะครับพวกเราต่อสู้มาเกือบสามปีแล้วนะครับตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดสิงหาคมปีหกสี่วันนี้นะครับพวกเราต่อสู้เรียกร้องอยู่ในระบบเฝ้ารอมาตลอดนะครับวันนี้พวกเรามายื่นนะครับสองปัญหาเพื่อให้ท่านได้ช่วยพิจารณานะครับความเดือดร้อนของพวกเราผู้ค้าสลากคนจังหวัดเลยทั่วประเทศที่เดินขายสะพายแผงนะครับโอกาสนี้นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมอบหนังสือให้กับท่านนะครับ